ครับอันนี้เดี๋ยวเราลองมาวัด วัตต์ของ โมบายก่อนว่า ได้ กำลังส่งเท่าไหร่เนาะอันนี้เอามาเข้าผ่าน S10 ครับเดี๋ยววัดที่ power meter ครับ วัดที่ power meter เนาะ ก็ อันนี้เดี๋ยวกดคีย์ออกอากาศนะครับเอาได้ลบ นะครับลบ 1.70 dBm ครับ ก็เดี๋ยวลอง วัดเป็นวัตต์บ้างนะครับวัดเป็นวัตต์บ้างนะครับ วัดเป็นวัตต์ก็จะอยู่ที่ประมาณ67วัตต์นะครับ67วัตต์เนาะ ก็ อันนี้เดี๋ยวเราลอง เอามาผ่านสายนำสัญญาณนะครับ ผ่านสายนำสัญญาณ15เมตรนะครับ15เมตรที่เราวัดค่าลอสไว้ เมื่อกี้นี้เดี๋ยวเราลองมาดูว่า วัตต์ที่มันจะออกไปมันจะได้เท่าไหร่เนาะก็เดี๋ยวลองอันนี้ปลายสาย นะครับเดี๋ยวลองดู ครับอันนี้จะลองประกอบก่อนเนาะ ลองประกอบดูแล้วก็ลองวัดดูครับว่ามันจะหายไปประมาณกี่วัตต์นะครับสำหรับสายนำสัญญาณ ยาว15เมตรนะครับของอันนี้นะครับ สายนำสัญญาณ15เมตรเนาะ โอเคครับอันนี้ประกอบแล้วอันนี้มาจากโมบายเนาะก็มาต่อเข้า ตัว PL กับสายนำสัญญาณนะครับเข้ามานี่เสร็จปุ๊บก็มาผ่าน S10 นะครับผ่าน S10 แล้วก็ เดี๋ยวเราไปกดคีย์อากาศเดี๋ยวลองดู ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ ลบ 3.79 dBm ครับเดี๋ยวเราลองวัดเป็นวัตต์เนาะ เป็นวัตต์ดูว่าได้เหลือเท่าไหร่ เป็น41นะครับ41เดี๋ยวผมจะลองมาดีดเครื่องคิดเลขให้ดูเนาะ เครื่องคิดเลขก็อันนี้60 67นะครับลบด้วย41เดี๋ยวก่อน67ลบด้วย41เท่ากับ หายไป26วัตต์นะครับสำหรับสายนำสัญญาณ เส้นนี้ยาว15เมตรนะครับ ของการลอสในสายลบ2 dB นะครับ ครับ โอเคครับ ก็ลองตรวจเช็คกันดีๆครับ เพราะว่า ค่าลอสในสายก็จะมีปัญหาเรื่อง พักรับพักส่งนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆตรวจเช็คให้ดีๆครับครับขอบคุณมากครับ